สวัสดีครับ แนะนำตัวผมหลุยส์ธนวินนะฮะ
อาชีพพิรการครับ
อั๋นนภัทรครับ
อ่าสามคนมาจากซีรีส์เรื่อง
แค่ที่แกง
แค่ที่แกงครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับกำลังเข้มข้นเลย เราให้เราให้โดนคำตอบได้ไหม
เป็นไงบ้างครับตอนนี้
คือ
ได้ข่าวว่า
คือคือตอนนี้ผมเพิ่งเพิ่งเขาเรียกว่าปรากฏตัวในซีรีส์
อ่า
อ่าเพิ่งเปิดตัวว่าเอ๊ะเราเป็นไอดอลท่านหนึ่งแล้วน้องๆจะมาออดิชั่นกับเราซึ่งตอนนี้เนื้อเรื่องอ่ะมันยังอยู่ในดำเนินการของน้องๆทั้งสองคนอยู่แต่ให้น้องเล่าของ part น้องก่อน
อ่า
อ่านี่ เดี๋ยวผมโผล่มาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเสริมเดี๋ยวผมเสริมเดี๋ยวผมเสริม
โยนกัน
เดี๋ยวเล่าเล่าแต่
อ่ะตอน
อี พี หนึ่งเลย
ตอนตอนนี้มันเป็นยังไงเดินทางไปเป็นยังไงแล้วเนื้อเรื่อง
ตอนนี้ครับผมเดินทางได้มาครึ่งเรื่องแล้วครับผมก็อยากจะบอกว่า
อ่า
มันจะเป็นช่วงเวลาตัดสินใจของแต่ละคนว่า
อ่า
เอ่อในอนาคตเนี่ย เราจะตัดสินใจไปในทิศทางไหน
อ่า
ซึ่งก็เป็นจุดตัดสินใจครับผม ที่จะไปเจอพี่หลุยใช่ครับ
เดินทางมาครึ่งเรื่องแล้วเรารู้ตัวหรือยัง
อะไรนะครับ
เดินทางมาครึ่งเรื่องแล้วเรารู้ตัวหรือยัง
ก็
รู้ตัวยัง
ก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ตัวนะครับผมก็รอติดตามซีรีส์ต่อไปว่าไอ้โปเต้จะรู้ตัวตอนไหนครับ
แล้วลองว่าเข้มข้นทั้งเรื่องความรักทั้งความฝันแน่นอนครับ แล้วพอมาเจอกับความฝันเนี่ยพี่ดาราตัวใหญ่ว่าไงครับ
โยนอะไรโยนอยากโยนก็โยนอย่างเงี้ยเหรอ ก็ตอนนี้นะเรื่องบอกว่าตอนนี้เดินทางมาถึง อี พี หก อี พี หน้า อี พี เจ็ด น่าจะเป็นอะไรที่หลายคนเข้าเส้นเรื่องจริงๆการที่เหมือนแบบน้องๆเข้าไปตามหาความฝันซึ่งเนื้อเรื่องจากที่จะรักกันใสๆเนี่ยมันจะมีเนื้อเรื่องใหญ่ที่เสริมเข้ามาแล้วทั้งเป็นเส้นเรื่องของความฝันว่าสุดท้ายแล้วมันจะมีอุปสรรคมากมายขนาดไหนในการวิ่งตามความฝันด้วยแล้วก็เดินทางไปหาความรักด้วยมันก็จะมีแบบหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นครับผมในดำเนินการหลังจาก อี พี นี้เป็นต้นไปเรียกว่าเข้มข้นแน่นอนครับ
ความเป็นไอดอลของพี่หลุยส์ก็คือมีเพลงออกมาด้วย
ใช่ครับผมก็เพลง Check Me นะครับผม เอ่อปล่อยไปแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับมี challenge แล้วนะแอบเต้นนิดนึงเฮ้ยสำคัญไม่มีเพลงผมคนเดียวมีเพลงน้องด้วย
แล้วก็ ก็ฝากเพลงผมนะครับกับเพลงที่พูดถึงความสัมพันธ์ friend zone นะครับผมก็เพลงเกินกว่า friend ครับผมมี challenge เหมือนกันครับก็ไปตามดูได้
ครับผม
challenge ต้องมาละ
ใช่ challenge ต้องมาครับผม
challenge ต้องมายังไง
อ่ะของพี่อ่ะ
ฮะ
ต้องมาตอนนี้เดี๋ยว
ต้องมาตอนนี้เดี๋ยวนี้เท่านั้นด้วย
ตอนนี้ด้วยเหรอ
มันทำไมมันท้าทายอะไรขนาดนั้นนะครับ
โคตรท้าทาย
เราต้องชวนคนอื่นมาทำ challenge เราไงเราต้องเปิดก่อน
ผมอยากชวนชวนทุกคนมาเต้น challenge มากๆแต่ว่าขอโทษด้วยท่ามันก็ยากซะเหลือเกินผมขอโทษด้วยท่ามันเยอะมาก เออน่าเพลงนี้น่าจะเป็นท่าเยอะที่สุดเลยมั้งของหลุยใช่ครับผมเพราะว่าเพลงด้วยความมันเป็นแบบน้องๆต้องออดิชั่นไงมันก็ต้องเป็นเพลงเต้นนิดนึงเนาะ
แล้วแล้วมีสองเวอร์ชันนะครับมีเวอร์ชันของศิลปินกับเวอร์ชันที่พวกผมสองพวกผมสามคนไปออดิชั่น
ใช่คนละเวอร์ชันกัน
ก็จะมีสองเวอร์ชัน
แตกต่างกันยังไงคะสองเวอ
เอ่อเวอร์ชันที่เอาไปออดิชั่นเนี่ยจะเป็นผมที่ choreograph ครับ ส่วนเพลงที่เป็นศิลปินเนี่ยเขาเป็นคน
ใช่ครับ
choreograph เอง
ใช่ครับ
ใช่ครับไม่ต้องห่วงเต้นยากทั้งคู่ครับ
เฮ้ยแต่ว่าเรามัน ขาแดนอยู่แล้ว
อ่าขาแดนอยู่แล้ว
ไหวเหรอไหว
challenge ต้องมาละ
ไฟไหม้เลยขา
ตอนนี้เพลงอะไรครับเนี่ย
challenge ของตัวเองแล้วเพลงตัวเอง
ก็ติดตามได้นะครับจาก TikTok ผมผมนะครับ
พูดถึงเพลงตัวเองหน่อยค่ะยังไงบ้าง
ครับเพลงของผมก็ผมตั้งใจที่เกี่ยวกับเพลงนี้มากๆนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันเนี่ยโดนใจผมเหมือนกันที่เป็นความสัมพันธ์ที่แบบเราติดอยู่ถึงแค่เพื่อน เราเป็นได้แค่เพื่อนเขายังไม่รู้ตัวสักทีอะไรเงี้ยเราก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาครับผมใช่ ก็ ดีใจมากครับที่ได้เพลง
สวัสดีครับผมเจมีไนน์นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับรางวัล
ทั้งเนื้อหาแล้วก็ทั้งเพลงดีมาก
Rising Male of the Year นะครับดาวรุ่งชายมาแรงแห่งปีนะครับ
การทำงานเพลงนี้ยากง่ายยังไงบ้างคะ
เฮ้ยผมอยากจะบอกว่าตอนถ่ายเอ็ม
เขินว่ะ
วี อะเขาคิดท่าเต้นสุดเลยครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับรางวัลนี้ผม
เพราะว่าเหมือนตอนแรกที่เราคุยกันอ่ะ
เพิ่งรู้ว่าเป็นรางวัลที่ทุกคนโหวตกันมาด้วยนะครับก็
เอ่อเพลงของอาชีนะครับผมก็จะเป็นเพลงแบบน่ารักสดใสสดใสก็แบบ
ขอบคุณทุกคนมากๆที่เห็นว่าผมมีศักยภาพหรือว่ามีอะไรที่จะสามารถเป็นดาวรุ่งชายมาแรงแห่งปีได้นะครับ
เป็น moment ต่างๆของเราสองคนที่แบบทำด้วยกันอะไรเงี้ยแต่อยู่ดีๆอาชีก็แบบว่าเสนอเสนอท่าออกมาแล้วเขาก็คิดเดี๋ยวนั้นเลย ซึ่งมันออกมาดีมากขอบคุณครับ
ก็หวังว่าจะมาแรงอย่างนี้ไปทุกๆปีนะครับแล้วก็
จริงๆห้านาทีนะทุกคนลองไปดู
ผมก็จะทำผลงานดีๆให้ทุกคนมา
เนี่ยแหละ ใช่ใช่
ติดตามกันเรื่อยๆตลอด
เต้นท่าน้องเยอะครับท่าน้องง่ายกว่าผมเยอะครับ
ของพี่หลุยส์ก็ดีครับ โชว์
<laughs> ท่าน้องง่ายกว่าผมเยอะเลยครับ
ไหนๆน้องเขาร้องนำแล้วนะพี่หลุยต้องมาแล้วค่ะทั้งท่อนหนึ่งนะ
อะไรนะฮะ
น้องๆร้องแล้วพี่หลุยต้องมาสักท่อนหนึ่ง
ของผมมันต้องเห็นครึ่งล่างด้วยไง
เอ้ย
ใช่เพราะว่ามันมันมีเอวด้วยไงฮะมันจะแค่ครึ่งบนอย่างเดียวมันก็กลัวลำบากเออใช่
อ่า
งั้นเดี๋ยวผมยกให้
ไม่มันเอ๊ะบังไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไปตามดูใน challenge ได้ครับผมเต้นไปแล้วนะครับผม
อ่ะให้ฝากซีรีส์ของเราทั้งสามคนหน่อยครับผมฝากแฟนๆติดตาม
ครับผมก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับผมแค่ที่แกง Only Boo ครับผม ตอนนี้ครับผมก็เดินทางมาครึ่งทางแล้วครับผมทุกวันอาทิตย์นะครับ ตอนสองทุ่มครึ่งนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
และผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ได้แก่ โชกุน PROXIE ครับ